ปลาช้าหอ ไปไปรอที่ศาลาบนนี่ เดี๋ยวก่อนเนี่ยเออขึ้นไปก่อนเลยเดี๋ยว เดี๋ยวแม่ขึ้นไปรอที่ศาลาบนนั่นนะ เดินไปทั่ว ก็มี
ตองบานแล้ว ข้างบนสุดแล้วครับ สูงสุด
ไม่อยาก
อ๋อ
这边，ก็ไปที่这边แม่มึงขึ้นไม่ไหวแล้ว
เซเว่นดื้อ
แล้วข้างบนนะจะมองเห็นชัดแต่ไม่ชัดนะครับ
จากอู
มันต้องมีหอคอยครับขึ้นดู สูงสูง
ก็
มันไม่ชัด
บนใบหน้า
มันมองข้างล่างไม่เห็นเนาะ
ไม่เห็นเนาะ
น่าอยู่ข้างบน จะเดินขึ้นไปข้างบนนู่น
พักสักหน่อยไหม
เดี๋ยวเรา เราจะเดินไปนู่นนะครับ เดินขึ้นไปทางนั้นนะครับ หามุมมอง ที่ดีกว่านี้หน่อยนะครับ ที่จริงมันขับรถขึ้นมาข้างบนได้นะ
เมื่อกี้จุดตรงนั้นมัน
ทำไมเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
มันเราไม่รู้ทางเข้าเปล่า
ขับรถขึ้นมา ครับ ทุ่งมะตอง เรามาตองบาน เต็มต้นเลย ว้าว ครับเราได้มาอีกจุดมุมมุมหนึ่งนะครับดูลม ลมแรงมากนะครับ อากาศเย็น เย็นถึงค่อนข้าง เย็นถึงขั้นหนาวนะครับ ลมพัดเงี้ยฮะจะอยู่ร่มแบบนี้นานๆไม่ได้นะครับจุดแบบนี้นะครับ จะค่อนข้างแบบเย็นเหมือนค่อนข้างหนาวนะครับ แล้วเราไปดูตรงข้างล่างนู้นครับดู ครับ จุดมุมสูงพอสมควรนะครับ ตรงป่าสนนะครับ ทิวสนอยู่นะครับ โน่นครับ
ร้อนมากไม่ได้ร้อนแล้วก็เหนื่อย แต่ก็สวยมากตรงนี้สวยมากมีทั้งสนทั้ง
ดูรถจอดนะครับข้างล่างโน่นนะดู ตามถนนนะครับ เมื่อกี้รถติดแล้วเหมือนกันนะครับตอนก่อนที่จะขึ้นมาตรงจุดนี้นะครับ นี่ทุ่งบัวตองดอกบัวตองเต็มต้นหมดเลยครับ คนเยอะมากนะครับ คนเยอะจริงๆ เป็นช่วงวันหยุดยาวนะครับคนเยอะจริงๆครับ จุดกางเต็นท์มันก็เยอะนะครับนะทุ่งบัวตองอ่ะข้างบนนี่มันก็มีนะครับ เดี๋ยวพาไปอยู่มุมอีกมุมหนึ่งก็ได้ครับเดี๋ยวพาไปเดินดู
ไหนไปไหมล่ะ
ขึ้นอีกหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวไปดู
ไม่ต้องรีบหรอก
นี่นะครับเต็มหมดเลยเต็มหุบเขาเลยนะครับ ผู้คนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราไปมุมข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวไปนั่ง ตรงคนยืนแถวนี้นะครับ แป๊บเดียว นี่ครับนี้มุมอีกมุมหนึ่งนะครับเมื่อกี้เรา อยู่ข้างบนโน่นนะครับโน่นป่าสนข้างบนโน่นนะครับ ถ่ายลงมา ก็ยังไม่เห็นมุมที่สวยงามนะครับ แล้วก็เดินลงมาตาม ถนนที่ตัดขึ้นไปข้างบนนะครับไม่ใช่ทางเดินเท้าที่เป็นขั้นบันไดนะครับ เดินลอดลงมานะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมาจุดนี้นะครับ มันก็เป็นลานกางเต็นท์ครับสองสามลานที่ผ่านมาก็มีนะครับตรง เนินข้างบนเนี่ยนะครับตรงเลี้ยวขึ้นไปตรงนี้นะครับมี แต่ตอนนี้ก็ลงมาตรงนี้ครับมีลานกางเต็นท์สามารถกางเต็นท์ได้สบายเลยนะครับตรงนี้ แต่มุมมุมก็โอเคครับสวยงามครับ สวยงามครับดอกเต็มภูเขาเลยครับไปเดี๋ยวเราไปดู มุมนี้ก่อน พาเดินลงมาครับนี่ครับ เดินตั้งทางเดินนะครับ
ทำไมอุ้ยน้องเนี่ย
ต้องมาเช้าๆหน่อยนะครับ ต้องมาเดินเช้าๆหน่อยหรือไม่ก็เย็นเลยนะครับถึงจะ ถึงจะดีนะครับเพราะว่า แดดร้อนมากครับแดดร้อนแดดร้อนนะครับ ดอกบัวตองนะครับแดดร้อนนะครับ กลางวันนี่แดดร้อนนะครับ อันนี้เป็นเวลา เก้าโมงครึ่งนะครับตอนนี้เก้าโมงครึ่งพอดีนะครับ นะครับ มุมนี้สวยครับ เมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนนู่นนะครับแล้วก็ มองลงมายังมีคนกางเต็นท์อยู่อยู่ละแวกตรงนี้นะครับตรงแถวนี้แหละ นะครับสองสามหลังนะครับแต่ว่าสามารถกางได้ครับกลางคืนไม่น่าจะมีรถผ่านนะครับ เพราะว่าเขาคงไม่ให้เอาขึ้นมาครับ เขาก็จอดไว้ข้างล่างกันหมดนะครับรถ นี่ครับคือดอกบัวตอง เต็มต้นเลยนะครับเนี่ยยังเหลือ ยังเหลืออีกสองสามดอกปลายๆนะครับ บานไล่เลี่ยกันนะครับ แต่บางต้นก็ดอกสุดท้ายแล้วนะครับ พอมีอยู่นะครับ อาทิตย์นี้ยังทันนะครับมาได้นะครับ สวยงามนะครับป้าเราไปเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ
หนึ่งสองสาม
ดวงอาทิตย์ดวงที่สองของโลก
นู่นครับ คนใคร ยืนอยู่ข้างบนนู่นนะครับ ครับ เมื่อกี้ผมก็มาจากข้างบนนู่นครับ ตกลงมามีคนกางเต็นท์อยู่ตอนนี้เก็บไปหมดแล้วนะครับ
ซ้ำยาม
บัวตองบานที่แม่อุคอ บัวตองบานที่รอบแม่อุคอครับเต็มภูเขาเลยครับ
ดูเป็นแนวทางของ
มุมนี้ก็ถือว่ามองเห็นชัดมากนะครับ เยอะครับมองได้เยอะ นี่ครับบริเวณแถวนี้กางเต็นท์ได้นะครับ มุมมองเห็นได้ชัดเจนนะครับดอกบัวตอง เห็นเป็นภูเขาเลยครับ มุมนี้ครับ เห็นชัดกว่ามุมอื่นนะครับ ครับ เต็มภูนะครับสวยมากนะครับ สวยจริงๆครับ บัวตอง เต็มต้นก็เป็นแบบนี้ครับสวยสวยมากครับ นี่ครับ รองรับได้หลายหลังเลยนะครับเต็นท์ตรงนี้นะครับ มีห้องน้ำครับมีห้องน้ำด้วยนะครับตรงนี้ ใกล้ห้องน้ำด้วยครับ
สวยอ่ะ เออเนี่ยเพราะว่าตรงเนี้ยแดด หนึ่งสองสาม หนึ่ง